ในตอนนี้หมายความว่ามันมีความแรง จ๋าอันนี้จะขีดได้ วันนี้นะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐมนะคะ ได้รับถุงยังชีพจากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์นะคะจำนวนทั้งสิ้น 670 ชุดด้วยกันนะคะ ซึ่ง วันนี้ทางเหล่ากาชาดนะคะ ได้จัดเตรียมถุงยังชีพไว้ ซึ่งทางสภากาชาดได้ส่งมา ให้นะคะ เพื่อจะให้มอบให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดของ เชื้อโควิด -19 นะคะ ซึ่ง วันนี้ที่เราจะ บรรจุถุงนะคะถุงยังชีพแล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เวลา 9:30 น.นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะคะ จะมาเป็นประธานมอบถุงยังชีพที่ได้รับที่เรา จัดวันนี้นะคะ ไปมอบให้ท่านนายอำเภอแต่ละอำเภอค่ะ เพื่อไปมอบให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบ โควิด ในแต่ละอำเภอนะคะ ก็น่าจะถึงมือพี่น้องประชาชนในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็พยายาม ทางสภากาชาดก็พยายามที่จะ ส่งของให้ถึงมือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ในครั้งนี้โดยเร็วพลันค่ะ ก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมนะคะ ปฏิบัติตัวตามที่ทาง สาธารณสุขได้ แจ้งไว้นะคะ แล้วก็อยู่บ้าน งดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ช่วยกันค่ะ ชาวจังหวัดนครปฐมจะต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ